สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้เด่นน้ำเมื่อยครับมากินขนมเส้นน้ำกันครับนี่ครับ
เล่นอยู่บ้านบ่เมื่อยดอกครับบ่มีคนผ่านมาให้สาดดอกครับมีแต่หมาครับ <laughs> หลักก็เลยไปก่อกวนตาหมาครับ
ยาใกล้ครับแซ่บแซ่บครับทุกคน
ฮันเน่ฮันเน่จะพากันน้ำลายไหลน้ำบอกลาเด้อครับ ถ้าผู้ใดอยากกินก็ไปซื้อมากินเด้อครับ <laughs>
โคตรแซ่บเด้อครับทุกคนมากินน้ำกันเด้อครับ
กระแซบผู้เดียวอีกตามเคยนั่นล่ะครับ เพราะว่าเฮ็ดกินผู้เดียวครับ
โดนผู้สาวล้มปะแป้งมาครับเป็นผู้เบาก็มีคนปะแป้งยังสิล่ะครับ
เนี่ย
รอเนาะก็มีแต่คนดักปะแป้งไหม
ไผรอ
ตายเลยรอ
เรือ เนี่ย
ยังไปใจก็มีแต่คนสมว่ารอไหม
ตี
นี่แองครับก็เปลี่ยนหรอกครับสุภาครับสิไปเรียนต่ออยู่ครับ
มามาครับสีร้องเพลงให้ฟังครับม่วนอยู่เด้อครับหลงรักเธอเข้าแล้วนะในดอดดายีหัวใจพี่ดวงนี้นะยินยอมให้เธอเป็นคนยึดคอนต้องได้แค่นี้ละครับ <laughs> เฮ้
น้ำยาก็ได้เฮ็ดเองหรอกครับซื้อมาแต่หมู่บ้านครับ แล้วก็มื้อนี้เอามาอุ่นเองครับ ช่วงนี้บอกว่ากำลังอ้วนขึ้นนะครับผู้ว่าบ่ได้ไปไสครับอยู่แต่บ้านครับ ได้กินบ่
ครับกินลูก
ก็คนบอกว่าอิ่มแล้วอิ่มแล้วก็สิบอกให้กินด้วยนั่นละ
โอ้
ถ้าท้องแตกมาผู้ใดสิรับผิดชอบนี่
ยาย
ใส่กระเด็นไปทั่ว
ยาย ยายรับผิดชอบเอง ไปเฝ้า
ยายต้องจ่ายเงินนำเด้ ยายต้องจ่ายเงินนำเด้ พันหนึ่ง มีประดับเงินพันหนึ่ง
ใส่ดีก็ยังนี่อยู่สิ
ไปแล้วนะครับขอตัวไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ สวัสดีครับ